ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยแบตช์หนึ่งเราผลิตกี่เม็ดนะคะ
ชั่วโมงละสองแสนเม็ดนะครับ
ชั่วโมงละสองแสนเม็ด
วันหนึ่งก็ตกประมาณสิบล้านเม็ด
วันหนึ่งสิบล้านเม็ดนะคะทั้งหมดทั้งมวลภาพรวมของการดูแลมาตรฐานการผลิตยาเม็ด
ครับ
คุณเจ้าต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
หลักๆเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่ากระบวนการผลิตของเราเนี่ยได้คุณภาพนะครับเป็นไปตามมาตรฐานของอย.เป็นไปตามมาตรฐานของการผลิตแล้วก็การคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่เรามั่นใจได้ว่ามีมาตรฐาน
ทั้งหมดทั้งมวลของการได้มาซึ่งยากินที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพก่อนถึงมือผู้บริโภคเนี่ยต้องผ่านบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านไหนกันบ้างคะเนี่ย
ก็จริงๆส่วนใหญ่ๆเนี่ยทุกๆกระบวนการนี้ก็จะมีน้องๆหรือพี่ๆเภสัชกรที่ช่วยดูตั้งแต่การคิดค้นสูตรการทางการทดลองการควบคุมคุณภาพการผลิตรวมไปถึงสุดท้ายก็ตรวจสอบอีกหนึ่งทีก่อนที่จะออกไปถึงมือผู้บริโภคครับ
อืมมีวิศวกรด้วยควบคุมเครื่อง
ใช่ครับ
อ่า
ก
นี่นี่
็
ตอนนี้ตุนมาอยู่ในห้องที่เอ่อเปลี่ยนชุดเหมือนกัน ตอนนี้ตุนใส่ชุดแลบนะคะ เพราะว่าห้องนี้คือห้องอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นแลบวิเคราะห์ครับเป็นแลบวิเคราะห์ก็หลังจากกระบวนการที่เราผลิตยาพาราเม็ดเหลืองเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าบรรจุภัณฑ์เนี่ยฝ่ายคุณภาพก็จะต้อง
ค่ะ
take sample
อืม
บางส่วนจากที่เราผลิตสมมติว่าเราผลิตสิบล้านเม็ดก็จะมีสัดส่วนที่เราต้องเอาปริมาณหนึ่งมาเพื่อทำการทดลองให้มั่นใจว่า
ค่ะ
ยาที่เราผลิตเนี่ย
ค่ะ
มีปริมาณสารสำคัญ
ค่ะ
อย่างที่เราตั้งใจก็จะเข้าเครื่องนี้ครับเครื่อง
อืม
เอช พี แอล ซี ครับก็จะวิธีการก็คือเราก็จะเอามาบดนะครับแล้วก็เอามาใส่สารเพื่อทดสอบนะครับว่าปริมาตรยาสารสำคัญเนี่ยมันอยู่ในยาเท่าไหร่แล้วก็จะออกมาเป็นกราฟแบบนี้ครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปเข้าเครื่องคำนวณว่ามีปริมาณปริมาตรยาสารสำคัญเนี่ยอย่างที่เราตั้งสูตรไว้หรือเปล่า
และนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ภายในพื้นที่ของ Medipharma
ครับห้องนี้เป็นห้องทดสอบการละลายนะครับ
ทดสอบการละลายของ
ใช่ของยาครับเราก็จะเอายาพาราเม็ดเหลืองเนี่ยมาเข้าเครื่อง dissolution test นะครับ
อืม
ว่าการละลายตัวเนี่ยความเร็วเป็นยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะจะจับเวลาว่าการละลายตัวของของเม็ดยาเนี่ยออยู่ในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ
อืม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  อืมค่ะ แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิตุนเห็นสังเกตว่าอุณหภูมิจะมีสองอุณหภูมิ อันนึงสามสิบเจ็ดกว่า อีกอันนึงสามสิบสี่กว่า อุณหภูมิพวกนี้บอกอะไรเราบ้าง
ก็เป็นอุณหภูมิในร่างกายใช่ไหมสามสิบเจ็ดเนี่ยเป็นอุณหภูมิของพวกเรา
ค่ะ เวลาไม่มีไข้ปกติสามสิบเจ็ดกว่า
ก็ก็ ก็เหมือนเวลากินเข้าไปเนี่ยก็จะเหมือน
อืม
simulate ว่าเป็นร่างกายเรา
อืม คือเครื่องนี้อุณหภูมิเท่าร่างกาย เป็นกระเพาะเราได้ไหมคะ
ใช่ครับใช่เลยใช่ใช่เลยครับ
เหมือนเลยใช่เลยเหรออ๋อเอาเป็นว่ามันเข้าไปในร่างกายเราแล้วเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆละลายไป หลังจากที่เรารู้แล้วว่ายาเราเนี่ยได้มาตรฐานตามที่เราตั้งใจไว้เนี่ย ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเภสัชกรที่ดูเรื่องคุณภาพเนี่ยก็จะทำการ release ยา แล้วเราก็สามารถส่งต่อให้กับผู้บริโภคได้
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปดูระบบหลังบ้านกันว่าที่นี่เขาจัดการอากาศยังไงให้สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่ายาของเราเนี่ยคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานค่ะ โอ้ใหญ่กว่าที่ตุนคิด
ครับ
อันนี้คือโซนที่เราใช้ควบคุมคุณภาพอากาศ
ใช่ครับก็
อืม
เราจะเห็นรางพวกนี้ครับอันนี้พวกนี้ก็จะเป็นเราเอาอากาศมาทำให้บริสุทธิ์แล้วก็ใส่เข้าไปในตึก ที่เราเข้าไปดูข้างล่าง
อ๋อ คือท่อๆนี่คืออากาศบริสุทธิ์
ใช่ครับ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นห้องห้องที่เราไปดูเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
ดังนั้นอากาศที่เข้ามาตรงนี้ก็จะผ่านกระบวนการทำความสะอาด
ค่ะ อืม
แล้วก็เข้าไปใช้แล้วก็ก่อนจะออกก็ไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งพลังงานที่เราใช้เนี่ยเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ข้างบนเนี่ยจะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย ที่ที่ให้พลังงานแสงอาทิตย์กับกับโรงงานนี้
ใช้พลังงานสะอาดฟอกอากาศให้สะอาดเจ๋งไหมตูนอยากมีความรู้เรื่องนี้มากๆแล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้เห็นว่าการผลิตยาในประเทศเราเนี่ยไม่แพ้ที่ใดในโลก
Medic Pharma และ เอ เอ็น บี เนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่อง เรื่องนวัตกรรมนะครับเราก็จะมีนวัตกรรมออกมาเรื่อยๆเพื่อทำให้ คนไทย มีสุขภาพที่แข็งแรงไม่ว่าจะป่วยหรือไม่ป่วย สิ่งที่เราพยายามจะ support เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของเวชภัณฑ์เนี่ยเราก็จะพัฒนายาให้มีคุณภาพมากขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราตั้งใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ BDMS หรือส่วนของ เอ เอ็น บี และ Medic Pharma เนี่ยเราตั้งใจให้คนไทยสุขภาพแข็งแรง พยายามที่จะไม่ป่วยแต่ถ้าป่วยเราก็รักษาได้
อ่าเพราะฉะนั้นโลกใหม่มายาใหม่มีถูกไหมคะมีการส่งออก
ใช่ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราส่งออกไปที่ไหนบ้างคะ
ก็จริงๆเราส่งออกไปทั่วโลกเลยนะครับหลักๆก็แถวในอาเซียนเนี่ยเรา
ค่ะ อืม
ก็ใช้ยาของของของเรา
ค่ะ
นะครับเราส่งไปถึงแอฟริกาอเมริกากลางอเมริกาใต้
อืม ก็คือทั่วโลกนั่นเองโอเคสัดส่วนที่เราส่งไปที่โรงพยาบาลเนี่ยเราไปที่โรงพยาบาลแบบไหนบ้างคะ
ใช่ครับ จริงๆเราส่งให้โรงพยาบาลรัฐ ซะส่วนใหญ่
อ๋อเหรอคะ
นะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนด้วยรวมไปถึงร้านขายยา
อืม อืม
ก็ก็เหมือนกันแต่ว่าสัดส่วนใหญ่ที่สุดคือโรงพยาบาลรัฐครับ
อืม อื
ใช่ครับ
มดูแลผู้คนทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะวันนี้นะคะตุนมีโอกาสได้เที่ยวชมได้ความรู้ทั้งจาก เอ เอ็น บี Lab แล้วก็ทั้งที่ Medic Pharma นะคะใดๆก็คือว่าขอบคุณคุณโจ้มากๆเลยนะคะที่เปิดพื้นที่ที่ปกติไม่มีใครได้ดูไม่มีใครได้เห็นให้เราได้มาทำความรู้จักแล้วก็เอาความรู้กลับบ้านติดตัวกันไปค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ